ไปดูพ่อพันธุ์เราจะพาไปดูพ่อพันธุ์หลักของเรา แขนเสื้อจะปิดหน้ากล้องไหมเนี่ยกล้องอยู่ล่างเออ ไปเลยไปเลย ของเราเด่นจริง ตามมาเบอร์ดูจุดเด่นเลย ค่อยๆขึ้น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว บิ๊กบิ๊กมาหาพ่อบิ๊กหาพ่อเออมาเนี่ยพ่อพันธุ์หลักของเรา บิ๊กเนี่ย พ่อพันธุ์หลักของเราเด่นๆเลยนะ หัวบึกเลยเนี่ยวัยหกขวบ ดูลูกอย่างสวยโน่นโน่นลูก นะ เป็นลูกเขาเลยอ่ะอย่างจับเลย หันมาดูฝั่งนี้หันมาดูฝั่งนี้หน่อย มีหน้าอกนะที่มีขนหน้าอกอย่างเงี้ยคือ คาทาดินคาทาดิน เขาเป็นลูกคาทาดินร้อยแล้วก็แม่ดับเบิลร้อย ที่สง่าเชื่องสนิทกับคน ขนนี่เกลี้ยงแบบนี้เลย อย่างสวย
มีช่องอันมา
ใช่ มีหลังอย่างเงี้ย
<laughs> หลัง
คือขนข้างบนเนี่ยสำหรับเลือดร้อยนะเขาจะมีติดอย่างนี้แหละนิดหน่อยแล้วก็ยาวแล้วก็สลัดขนเปลี่ยนไปเรื่อย มันจะนิ่มมาก ข้างๆนี่เกลี้ยงเหมือนวัวดูตูดอย่างสวย ใครเคยเด่น เนี่ยคือลักษณะของพ่อพันธุ์ที่นี่เราประจำไว้ที่นี่ เชื่องสนิทกับคน ค่อนข้างจะตื่นเต้นกล้องนิดนึงอืมสั่นแล้วเนี่ยกลัวชื่อว่าบิ๊ก <laughs> หู ทีนี้พูดถึงหูหูจะเล็กนิดนึงสำหรับเลือดร้อยนะครับหูจะเล็กนิดนึง ทรงดีมากๆการดูแลง่ายตัวนี้
อย่า
อ่าเราก็จะทำพยาธิทุกรอบเดือนแม้จะเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนก็ทำพยาธิทุกรอบเดือน ให้ยาบำรุงเป็นครั้งคราวอ่าเดือนหนึ่งอาจจะสองครั้งเดือนละครั้งอะไรเงี้ยยาบำรุงให้ แล้วก็กล้วยน้ำว้าให้ประจำ เรื่องขาอ่อนแรงเรื่องทับไม่ติดเรื่องอะไรอ่ะหายห่วงของเราแม่นจุดเด่นเลย การเลือกพ่อพันธุ์ไปทำ เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ อยากจะได้พ่อพันธุ์หลักๆสวยๆเลือกแจ่มๆนะครับผมเลือดร้อย วิดีโอชุดนี้เราทำเพื่อเป็นแนวทางนะผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงแกะอยากจะได้พ่อพันธุ์ดีๆพ่อพันธุ์เด่นๆเชื่องๆเข้ากับคนง่ายเข้าใจไหมบิ๊ก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ทนและนี่เราเลี้ยงแบบ เดินแปลงหญ้าถือว่าไร่ทุ่งได้แบบสบายๆเลยนะของเราอ่ะ ร้อน ทนได้ อึดทนบึก แข็งแกร่ง เป็นแกะ อ่าคาทาดินบัปเปอร์นะครับผมเลือดร้อย เป็นสายพันธุ์เนื้อจุดเด่นของเขาเลยอเมริกาเลยนะอเมริกาเลยนะเนี่ย ดัปเปอร์เนี่ยสายเนื้อจากอเมริกาแต่ตัวนี้ไม่ใช่อเมริกานะตัวนี้เกิดที่บ้านเรานี่แหละ คือนำเข้าแต่ก่อนนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาแหละนะ โอเคเด่นนะ โอ้จุดเด่นๆเลย ตามนั้นเลยเนี่ยสุดยอด ประมาณนี้เลย นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา นะครับ ที่สนใจ อยากจะเลี้ยงโทรมาปรึกษาหารือเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ตามไปเบิ่งกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ ขึ้นนั่งหลังเลยนะเนี่ยโอเคตามนั้น บึ๊บพอเลย <laughs> รับหนักได้แข็งแรง โอ้โห ตัวโต